โอเค สวัสดีครับ พบกับรายการ InknagaraGR ที วี นะครับ วันนี้ อยู่กับคุณอะไรนะ
เอาแบบ
อะไรนะออปโปก เราจะเราจะมาเล่นเกม Cellar Door ตามคำท้าของคุณออปโปนะครับ
เซเลอร์เลย
เออโอเค เกมนี้มันให้เราทำอะไร
ฮะ
คุยกับเด็ก
เกมนี้ มันจะมีให้หาของแล้วก็ไปกดรหัสอะไรไม่รู้อ่ะ
โอเค คุณออปโปต้องอยู่เป็นเพื่อนผมนะครับ อุ้ยเชี่ย
ผีโผล่มาแล้วเว้ย
มันให้หาอะไรหรือเปล่า
ให้หาให้หาของมาทำรหัสอะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวมันจะมีรหัสตัวของเขา
อ๋อ แป๊บนึง เดี๋ยวกูเดินเล่นก่อน เอาละครับ กดเดินไป อุ้ย อูแม่ง มึงดูดิ มึงดูตรงดำๆนี้ดิแม่ง
ไม่เอาไม่ถูกไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
ขึ้นบันไดกันนะครับ ห้องนี้มีอะไรป่ะ ไม่มี เอ้า เฮ้ย แล้วกลับไงวะ
นี่หาปุ่มกลับอ่ะมันจะมีกลับกลับอยู่
โอเคแล้ว
มันจะไปเรื่อยๆอ่ะ ไปเรื่อย
อ๋อ ขึ้นไปไหม ขึ้นไปไหม
ๆยิงไปถึงตรงห้องที่สองค่ะ
อูแม่งหน้าต่าง
เจอผีไหม
อุ้ย เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาแจก ห้องน้ำใช่ไหม
ไม่รู้ คนลุกหมด
เพื่อนวะ
คนลุกหมดเลยเนี่ย
ไม่อีกเนี่ย ไม่อีก
เดินต่อไปนะครับ อ๋อ ถ้าเกิดเมาส์เป็นสีเขียวๆ มันจะกดได้ใช่ป่ะ
สีแดงไม่ใช่เหรอวะสีแดงไม่รู้
เอ้ยไม่ไม่ไม่ ถ้าเกิดแบบกดของเนี้ย ถ้าเกิดเป็นสีเขียวอะ
ไปแล้วนะแบบนี้
<laughs> กลัว อุ้ย เหี้ย
อะไรอะไร
แม่ง สัตว์ โอ้ย แม่งเด็กผีผู้หญิงอะ
นี่
กูแบบเดิน
ใช่ไหม
โอ้ย อุ้ย แม่งแบบโผล่มาตรงข้างประตูแง้มๆอ่ะ เอาละ เสียงมาละ
ไม่เสีย
ไม่เป็นไรช่างมัน อุ้ย เฮีย มึงเห็นเปล่า
ไม่เห็นด้วยกูไม่ได้มอง
มองดิ
กูไม่มอง ไม่ไม่กลัว
อ้าว แม่งหายไปแล้ว
เดี๋ยวมันจะมีทางตรงอ่ะจะไปทางตรงเนี่ย
ทางตรงละ มึงมองดิ
ไม่เอาอะกูมองเห็นอะไรไหม
อุ้ยเหี้ย อู้อุ้ยแม่งสัตว์โอ้โอ้ มึงเห็นไหม
กูไม่เห็น
แม่งโอ้แม่งแบบผีโผล่มา แล้วกูจะกลับไงเนี่ย
ดูว่าเราตรงไปเรื่อยๆเว้ย
ไม่มันติด มันติดตรงมุมที่อะไรไม่รู้เนี่ย เฮ้ย เจอแล้วหนึ่งลูก
ไม่เยอะนี่
อ้าวแล้วกูจะ กลับไงเนี่ย
เราก็กลับวนมาเข้า
เอ้ย กลับได้ละกลับได้ละ กูแม่งทางยาว
นั่นแหละทางยาวมานะ แต่ไม่มีโผล่มานะทางยาว
มันมันโผล่ตรงกูอันเนี้ย โอ้ยขนลุก ขึ้นบันไดชั้นสิบนะครับ เฮ้ยโอปอดูจอดิ
กูอยู่
ดูอยู่ใช่ป่ะ ลูกแก้ว
กูรู้แก้วตอนที่กูเล่นอะ
กูได้ลูกแก้วสองลูกแล้ว
กูลูกแก้วมีอะไรบ้าง
ฮะ
ดูลูกแก้ว
ดูไงวะ
มีกดดูของอ่า
ฮะ
มันจะมีกฎให้รู้ค่ะ
กดไงวะ
เอาหรือเปล่า
ไม่รู้กูเดินมั่วแล้วตอนนี้แม่ง ไม่มีเสียงแบบเสียงเพลงสวดด้วย
นี่คือเพลงของ
ฮะ
เด็กร้องเพลงไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ
ออกมาเสียงก้องก้องเหมือนออกจากห้องน้ำ
ถูก เอาละตอนนี้ เฮ้ยกูเจอลูกแก้ว
อีกแล้วเหรอ
กู
พอแล้วเจอกับแบบเจอแค่สองลูก
ตอนนี้กูเจอสามลูกละ กูไม่กล้าเดินกลับเนี่ย
จากนอกไปต่อเพื่อน
ทำไมภาพมันแม่งอูเชี่ย เนี่ยมันแม่งเหมือนเด็กเลยว่ะ
เอ็มกู เอ็ม
อูเชี่ยเสียงอะไรวะ
เอ็มวะ เอ็มกูเหรอ
เอ็มมึงอ่ะ
กูไม่ได้ว่าไม่ชอบ มึงมึงจะได้ก่อนมึงจะได้ก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงกูเล่นต่อไปเลยมึงทำอะไรอุ้ยเชี่ย อุ้ยแม่งอู้ อุ้ยขนลุก แม่งเจอผีลุงแก่ แม่งหัวใจวายอ่ะ แล้วตอนนี้กูจะเดินวนไปไหนเนี่ย
เออ
มันให้
ที่ห้องสองที่สามสี่แล้วเนี่ย
ฮะ
ไอ้ทางนี้
กู มึงพิมพ์มาดิกูไม่ได้ยินเลย
จริงดิ
มันได้ยินแบบ เสียง <laughs> กูหาเสียงมึงว่ะ
อะไรวะ
เสียงมึงอีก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 
ไม่อยากรู้อ่ะกูไม่พิมพ์ถ้าพิมพ์เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าปากเกมมันไม่ติดก็จะ
อ๋อฮะ แล้วจะไปทางไหนต่อเนี่ย
ไปเรื่อยๆที่ ไอ้ขึ้นบันไดขึ้นยัง
ขึ้นกำลังขึ้น เจอหน้าต่าง
ตอนนี้กูแค่เจ็ดในสี่ของหน้าจอ
เอ่อ อ้าว เออเจอตอนแรกตอนแรกกดตะเกียงแล้วเอาของเรียบร้อยแล้ว ตะเกียงตะเกียง เข้าไปห้อง ห้องหลังคา เฮ้ย กูเจออะไรบางอย่าง มึงจ้องจอกูอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาเอ็มมาปิดเออมาปิดละ
โทรศัพท์โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้า มันให้ทำอะไรเนี่ย
อ่าบอกให้หาห้องมา
เนี่ยมันมันให้ใส่ตัวเลขอ่ะ
หา เออเพื่อไปกระดาษแล้วนะ
ใช่ต้องใส่เลขอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ ถ้ามึงถ้ามึงไม่ใส่ตอนนี้แล้วมึงออกมานอกนะ เออ
มันต้องดูจากโทรศัพท์อ่ะ We unable to take your call right now but if you leave us your number we'll be sure to be in touch real soon. ไปซ้ายไปหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เฮ้ยใส่เลขผิดมันดังตุ่มๆด้วย
เนี่ยไม่กลัวค่ะ
สองหนึ่งสองสองสองสาม มันมีตัวเลขบอกไหมเนี่ย อันนี้เป็นแบบเหมือนห้องเช่าเลย
ยิ่งกลับมาแป๊บ
อ่ะฮะ ไม่มึงช็อต อุ้ย เสียงเหี้ยอะไรเนี่ย อ่าฮะ เออแล้วเราก็เดินมาอุ้ยเหี้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
อู้อู้เจอผี
จริงเหรอเป็นไงบ้าง
ขนลุก
โอ้โหแม่ง
แม่ง
เกดมันไม่ตัวหน้า
โอ้โหแม่งน่ากลัวสัตว์อะเกมเนี้ย